นี่นะครับผมนะ ใช้กำลังดีนะเว้ยนะผมก็ไม่เล็กไปนะนี่ ที่2ตัวนะผมนะวันนี้ที่3แต้มนะฮะ ครับผมขอเดินทางไปดูข้างหน้าต่อนะ อยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะผมนะ ไปปักเบ็ดในห้วยนะผมนะ ซึ่งปลาไหลก็พอมีนะผมนะพวกปลาไหลปลาช่อนนะผม ก็วันนี้พาเพื่อนออกไปสำรวจหาปลานะผมนะก็ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อที่ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมก็ ไปครับมีคน ปล่อยมานะผมก็ ไปเราออกเดินทางนะผมนะเจอนะห้วยผมไปครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้วยนะ เราต้องหาทำเลดีๆนะผม ถึงทำเล พื้นปูเจอปูป่ะนี่ ปูนะ หาปักเป็นปลาไหลข้างบ้านนะผมนะ นี่ฮะ มีลูกปลา ตัวเล็กเยอะมากน้ำขุ่นนะ ปูนะ ก็เราจะหาที่ปักทำเล ว่าทำเลนี้น่าจะเหมาะนะนี่ฮะ ไปเราปักเลยนะผม ที่เราวันนี้ก็เป็นปลาเล็กนะผม พวกปลาก้างนะปลาก้างบราซิลนะ นี่ปักนี้นะ1คันนะ ตรงนู้นเราเคยปักแล้วไม่มีนะผมตรงนี้ ดูปลาช่อนเหรอ อุ้ยปลาช่อนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาชั่วโมงกันนะ นี่ครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ปักเป็นเจ็ดชีพร้อยไปประมาณ4คันนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปยัง จุดใหม่ๆนะผมนะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะ ผมปักเป็ด มัน <coughs> ไม่มีคนถือกล้องไงนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอ บ่อบุญเลยนะผมนะ จุดหมายเดิมไปถึงนี้ นะนี่ หมายเรานะมันบ่อ ผมจะดูสถานที่กันนะ ตรงนี้มีตรงไหนน่าลงนะ ปลานะปลาอะไรปู มาปูอะปูเพียบเลย แต่ซิวปลาจ้อเยอะมากนะ ตรงนี้ผมดูมีทำเลลงไหม ไม่มีทำเลนะ ไม่มีทำเลนะหมด นี่นะฮะ เราไล่เช็คตรงนี้ นี่ทำเลไม่ดี ตรงนี้นะผมนะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ทำเลได้นะ เฮ้ย โอ้โหปลาช่อนว่ะ ปลาดุกว่ะ ไม่แน่นะผมนะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ มีลุ้นปลาดุกแล้วผมนะ ปลาดุกตัวนี้นะผม ไปครับผมขอวางเบ็ดนะผม ไปครับไปเจอกันวางเบ็ดกันนะผม ครับผมตอนนี้ก็ ผมปักเบ็ดเป็นที่ร้อยแล้วนี่ผมจะใช้ขวดจอนนะ หนึ่งสองนะ นี่มันจะปลาดุกเหมือนกันนะผม ตรงนี้ก็หนึ่งท่อนนะ นี่ก็หนึ่ง หนึ่งคัน สองคันนะ หมดสี่คันนะตรงนี้ ตรงนี้ก็สี่นี่ก็สี่นะ ก็ อันนี้ผมจะไม่ย่อนละ ผมจะไปย่อนที่บ่อบนนี่เลยนะ ผมยกวันนี้ วันนี้ผมก็โยน โยนบ่อนี้นะก็นู่น มีในสี่คันสี่ห้าคันนะผม ก็ไปถ้าผมขอ วางไปก่อนนะผมนะเจอกันตอนวางไปเสร็จนะผม แล้วเราจะไล่ดูกันนะ นี่ครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้พักปิดมา ปิดหมดก่อนนะผมนะ ตอนนี้สองคันนะ นี่ไม่ใช่ปลาดึงนะนี่ลมพัดนะ นะฮะ สองคันนะผม สองคัน ผมว่าน่าจะ12 คันนะไม่ถึงหรือเปล่า ไม่รู้ผมลืมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตรงนี้มีสี่ตรงนี้มีสามสี่คันนะ สี่สอง ก็เป็น ตรงนี้หกคันแล้วนะ ตรงนี้หกคันนะผม นี่ปกตินะ ปกติจะไม่เพียงพอเราต้องมาทำเพิ่มสักคันสองคันนะผม นี่ก็ อ๋อปลาเป็นอยู่ปกตินะ อยู่ปกติปลาดุกไม่มานะผม ไปครับเราไปทำเพิ่มไปสัก สองสามคันนะผมนะ ตรงนี้เหมือนไม่วางนะ ตรงนี้ก็ตัวนั้นไม่วางนะผม ตรงนี้ก็ไม่รู้นะนี่น่าวางนะ ปลาไหลชอบอยู่นะผม เป็ดทั้งหมดน่าจะ10 คันนะผมว่า จะเป็ดอย่างนี้นะผม แต่ยังไม่ได้มัดเพิ่มนะผม ไม่แน่คืนนี้ผมอาจจะนั่งมัดเป็ดเพิ่มนะ ตรงนี้นะครับสี่สี่ห้าคัน อีกหนึ่งทาง อีกง่ายๆครับผม หากินตามบ้านฮะ กินกับธรรมชาติ ผักกูดก็มีนะ เราจะไปเช็คดู เบ็ดเรายังอยู่ ที่เปล่า ปกติปกติครับ ตรงนี้น่าจะกี่คันนะ หนึ่ง สอง สามสี่คันนะผม มีสี่คันนะ นี่ดูเชือกก่อนนะฮะเชือกอยู่ปกติไหม เชือกเบ็ดเรา นะเชือกอยู่ปกตินะฮะไม่ตึง ประมาณนี้นะ ผมจะลองดู มันมีอะไรดึง มีอะไรดึงบางไหนนะ โอ้เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ ปลาก้างฮะ นี่ผม ปลาก้างครับเรียบร้อยแล้ว ปลาก้างหนึ่งตัวนะครับผมนะ นี่คือมัน หนึ่งแต้มแล้วนะผมนะไปครับ เราจะไปทำเหยื่อต่อ ครับผม ครับผมนะตอนนี้เราก็ได้พักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะผมนะนี่ผมก็มาเดินดู ลงมาดูปลาไอ้ปลาครับเบ็ด ลงมาดูเบ็ดอีกรอบนะผมนะ ว่ามันเป็นมีเป็นแปลงหรือเปล่านะฮะ นี่เราดูใจเบ็ดแล้วนะ ว่ามันตึงผิดปกติหรือเปล่านะ รอบนี้ไม่ตึงนะ คันนู้นก็ไอ้ปู มันก็ไม่น่าจะตึงนะ เราขอลงไปดูสายเบ็ดก่อนนะ เราขอมาดูสายเบ็ดกันนะ ตอนนี้สายเบ็ดแล้วสายเบ็ดผมมันตึงนะ ผมว่าสายเบ็ดตึงนะ สายเบ็ดข้างหลังไหนนะ ไม่แน่ใจเป็นปูหรือเปล่านะ เช็คก่อน โอ้โหปูล้อมหมดเลยนะฮะ ครับผมขออนุญาตนะครับผม ใช้เหยื่อ นี่ผมก็ ลงฝั่งแล้วนะ เช็คสถานที่ให้ เช็คนะครับกดเงิน อันนี้เช็คดูกัน กี่เหมือนเจออยู่ มันมีดึงชุดเป็ดข้างในนะผม ไม่รู้อะไรดึงนะ นี่ฮะอ๋อ น่าจะเป็นพวกนี้นะ อ๋อน่าจะเป็นพวก กุ้งปูนะผมนะ พวกปูปลาตัวเล็กนะ ปลาซิวเยอะมากนะผม นี่เช็คกันนี่ เช็คกันนี่นะผมนะ จะมีอะไร เหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม นี่ลำธารป่าเยอะนะเบิ้ล ต้องบอกเลยว่าปลาเยอะ นี่ ดูแอ่งบนนะ ว่าเราจะเจอ มีพวกปลาอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งแต้มนะ ได้เป็นปลาก้างครับ ปลาช่อนตัวใหญ่หาย ไม่รู้หายไปไหน ดึกๆนะปลามันขึ้นนอนนะ ปูนนะ ปลาซิวเยอะมากนะ ตัวขาวขาวเลย ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กมาก ดูไปแล้วนะ ว่ามีขึ้นหน้าด้วยเปล่า คันนี้เหมือนมีขึ้นหน้านะผมนะหนึ่งคันนะ ผมเข้าไปดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ โอ้โหเจอแล้ว ขอลงไปดูนะ ไปมอนนะ อันนี้ปกตินะ อันนี้ปกติแล้วผมอะ ไม่รู้อยู่ไหนนะ ผมว่าน่าจะอะไรตัวนะตัวใหญ่อยู่ โอ้ยเพื่อนปลาไหลเพื่อนปลาไหล นี่ครับผม นี่ครับผมได้หนึ่งแต้มแล้วนะนี่ โคตรใหญ่นะเนี่ยฮะ นี่ครับได้ปลาไหลแล้วนะ หนึ่งแต้มแล้วนะครับผม ไปใส่กระเป๋านะ ใช้กำลังดีนะเนี่ย สวยเลยนะเนี่ยเห็นปะ นี่ครับนะจะวางให้ดูนะ นี่กันดูเลยนะ นี่ตรงนี้นะ หนึ่งฮะหนึ่งแต้มนะนี่แต้มนะครับนี่ฮะ ไปผมเราขอใส่กระเป๋านะ ก็ ไม่ตึงนะผม นี่ฮะโอ้ยเพื่อนนี่ โอ้ยนั่นนั่นมา ป่องเราวิ่งปุ๊บปุ๊บเลยปะ มันมีอะไรดึงอ่ะ มันมีอะไรดึงกระป๋องอยู่ มันลงไปเคลียร์มัน นี่ฮะ ไม่รู้อะไรดึงกระป๋องนี่นี่นี่เว้ยนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ มันมีดึงนะ โอ้หลุดเฉยเลยเพื่อน โอ้ เป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่เป็นปลาดุกนะผมนะ วุดเลยเมื่อกี้นะ โอ้เสียดายมากเลยนะ ไปขอเกี่ยวเยอะนะครับผมนะนี่ ก็จะปักที่เดิมนะผม นี่ ตรงที่เดิมละนี่ครับ ผมที่มีถึงนะเป็นปลาดุกข้างในนะ ข้างในนี่แหละ ผมมีสองคันนะ สองคันที่ผมหาสถานที่น้ำตื้นเลยนะ ไปเดี๋ยวดูข้างหน้านะ ถือว่าวันนี้ก็ไม่เสียเที่ยวนะ ได้แต้มนะครับผม แต้มสองละ ตื้นนะ ไปแอ่งบนเลยนะ เสียดายปลาดุกแล้วผม ไม่ปลาดุกน่าเป็นช่อนนะ ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้น่าดึง ผมเบ็ดผมอะ มันน่าตัวใหญ่อยู่นะ สองคันมันเป็นลงบ่อนี้นะผม ขออนุญาต เพื่อนลงไปก่อนนะครับผม นี่ฮะหนึ่งคัน สองคันนะผม สองคันไปนะ อ๋อนี่คันหนึ่งนะ ไป โน่นนะโน่นหนึ่งคัน สองคันตรงนี้นะ ตอนนี้ก็สามคันนะผม นะครับเจอกันที่เบอร์เลยนะผมว่า เราจะกลับไปดูเรื่อยก็ประมาณสัก เวลาสัก4 ทุ่มเลย 4 ทุ่มครึ่งเลยมาดูใหม่รอบนะผมไปตอนนี้ก็ กลับถึงเบอร์แล้วนะนี่วันนี้เมื่อกี้ พวกปลาลมพัดไปนู่นนะผม นี่ขึ้นมาแล้ว ขอลึกแล้วผม ก็มาดูส่อง สามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ เป็นสามคันเป็นยังไงเนาะ นี่ฮะ ต้องวัดดวงนะผมต้องวัดดวง สามคันนี้ คันนี้ชื่อเป็นไง อ๋อนี่ ชื่อเบ็ดผม สวยชื่อเบ็ดเขาอยู่ในป่าวะ ป่าเลยลากไปปลาตัวเล็กแน่เลย ไม่ตัวเล็กก็ไอ้ก้างนะ พวกปลาตัวเล็กชอบลากนะ นี่ผมว่าเลย มาพวกตัวเล็กชอบลากนะ เนี่ยมีไว้ตรงแทน ตัวเล็กชอบลากนะมึง ตรงนี้เบ็ดชนชื่อเบ็ดอยู่ไหนเอ่ย เพื่อผมหายไปแล้ว อ๋อจะเป็นนี้นะ เบ็ดอยู่นี้ แล้วเหยื่อผมอะ เหยื่อผมหายครับ เหยื่อหายนะครับผม แล้วเหยื่อมีหอย หอยกินเหยื่อผมนะครับ คือหอยนี้ใช้ไม่ได้เลย มาดูอีกรอบนึง ไปครับ เจอนี่ครับ ปกตินะ นู่น ไป คัน สองคัน สาม สี่คัน ครับ เราจะไปนั่งเฝ้ากันนะ 4 ทุ่มครึ่งนะ แล้ว 5 ทุ่ม แล้วเราก็ออกไป เก็บดูเบ็ดอีกรอบนึง ไปครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาแล้วสี่คันนะ ก็ยังไม่มีแวว เหยื่อยังอยู่ครบนะ นี่เราก็จะไปดูอีกที่เหลือนะครับผม เป็นยังไงมั่งเนาะ คืนนี้ จะมีผลสำเร็จขนาดไหนนะครับ ต้องรอดูกันเลยครับ นะครับเพื่อนนะ วันนี้ก็ถือว่าดีนะ บรรยากาศดี ไม่คุยเหมือนกันเลย นี่ปะ เจอผมแล้วผมเล็กอยู่ เฮ้ย มีปลาดิ้นข้างใน ปลาอะไรไม่รู้นะ มีตัว เฮ้ย ปลาดิ้นข้างใน ปลาอะไร ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไร เนี่ย มันจะอยู่เป็นอะไรหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะผม ปลาดิ้นข้างในนะ ดิ้นแรงมากนะ อยู่ข้างในนะ มีปลาอะไร แรงเยอะครับ ขอเกี่ยวเหยื่อ มันก็จะกลับ เกี่ยวเหยื่อจะกลับไปนอนแล้วนะครับผม เราจะรอดูนะผมมา เห็นไม่มีปลานะผม ไปแล้ว ผมไปปักเหมือนกันเลย ขออนุญาตกันนะครับผม เราก็จะไปดูอีกคันหนึ่งนะผม ว่ามันจะยังมีเหยื่อหรือเปล่า หรือว่าเหยื่อหมดนะครับผม ไม่เหยื่อน่าจะหมดนะ โอ้ เหยื่อเหลือครับ เหลือน้อยนะ ขอเก็บไปด้วยนะผม นี่ครับผมนะ แต้มที่สองเลยวันนี้ นี่ครับ นี่ ที่สองนะผมนะปลาไหล ก็ไซส์กำลังสวยนะผมนะไซส์ไม่เล็กไปนะผม ไปครับนะผมขอปักปีกกันนะผมนี่นะครับผมนะ ไซส์กำลังดีนะเว้ยนะผมก็ไม่เล็กไปนะนี่ ที่สองตัวนะผมนะวันนี้ที่สามแต้มนะฮะ ครับผมขอเดินทางไปดูข้างหน้าต่อนะ ครับผมนะวันนี้ ตรงนี้ เนี่ยด้านหนึ่ง นะสอง สี่คันนะผมนะ ก็วันนี้มีสี่นะ แต่ข้างล่างมันเนี่ย นี่คันสอง สาม สี่คันนะผมนะตอนนี้มีสี่คันนะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะผมนะ ครับไปนอนพักนะผมนะตั้งแต่ตี 3ตี 4เราจะมาดูใหม่รอบนะครับผม เพื่อที่เราจะมาเกี่ยวเหยื่อครับ ไปครับผม เราเจอกันช่วงเช้าครับผม วันนี้ขอ กลับไปนอนนะผมนะ ไปครับ ครับผมนะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะผมนะซึ่งเมื่อเช้าผมไปดูไม่สามารถเอา กล้องมาได้นะผมนะซึ่งฝนมันตกนะครับผมตอนนี้ฝนหยุดละ ก็ต้องมาบอกเพื่อนว่า เมื่อเช้ามีเบ็ดคันขาดไปหนึ่งคันนะผมแล้วก็หลุดไปหนึ่งคันนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็ต้องขอเพื่อนนะครับผม
哎呦呦呦！
ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผมนะเราก็จบเพียงเท่านี้นะผมนะเจอใหม่ปีหน้าผมปีนี้ขอลาก่อน
นั่นเด้อได้ละเด้อได้ละ
นะครับ